ผมซุ่มมองเทรนด์ longevity หรือความอยากอายุยืนและเยาว์วัย ด้วยเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอด ถามว่าอยากหนุ่มไหม ก็อยาก ไม่อยากแก่ ไม่อยากตายไว แต่เอาจริงๆ ถ้าต้องตายก็คิดว่าตัวเองไม่ได้อาลัยอาวรณ์ชีวิตขนาดนั้นเหมือนกัน แต่ที่รู้สึกอย่างมากและเคยพูดไปเล่นๆในพอดแคสต์ตัวเองว่า ทุกวันนี้สุขภาพดีเริ่มเป็นภาระของชีวิตแล้ว ผมคิดว่ามีหลายแง่มุมที่อยากลองชวนคุยกันครับ 1. ผมว่าโลกทุนนิยมที่มาพร้อมการบริโภคและการตลาด อยากให้เราซื้ออะไรบางอย่างเสมอ และตอนนี้สิ่งที่เขาเอามาขายเราก็คือสุขภาพ ความเยาว์วัย และตายช้า มีคนพยายามเต็มที่ที่จะเข้าใกล้ความอมตะ มักเป็นเศรษฐีเงินเหลือเวลาเหลือ อดนึกถึงจินซีฮ่องเต้ไม่ได้ ที่บางแหล่งข้อมูลบอกว่าเอาประหลอดมาทำให้ตัวเองเป็นอมตะ 2. บรรดาประเทศเจริญแล้วเมื่อประชากรลดลง ก็ต้องหาเงินจากคนที่เกิดมาแล้วให้มากขึ้น จึงชวนคนยืดอายุ การยืดอายุกลายเป็นภาระและรายจ่าย เราต้องทำหลายสิ่ง เข้ายิม แช่น้ำแข็ง เข้าคลาสฝึกหายใจ หัดกินคลีน ฉีดอะไรต่อมิอะไรอิตาชัง ซึ่งเป็นรายจ่ายส่วนตัว ถามว่า เอ้า แล้วดูแลสุขภาพมันไม่ดียังไง ไม่เถียงเลยครับ มันดีอยู่แล้วแหละ แต่ผมว่ามันเริ่มถูกทำให้เป็นสูตรสำเร็จของการมีสุขภาพดี ซึ่งที่จริงมันหลากหลายกว่านั้น และต้องคิดถึงข้อจำกัดของแต่ละคนด้วย ทุกคนไม่สามารถจ่ายได้เหมือนกันหมด จึงมาซ้อนกับประเด็นความเหลื่อมล้ำโดยไม่ตั้งใจ การที่คนมีเงินและเวลา ขยับเพดานสุขภาพดีของตนขึ้นไป ก็เหมือนยกค่ามาตรฐานให้คนที่ไล่เลี่ยกันต้องเขย่งตาม ฉันยังดูดีไม่เท่าเขา ยังอ่อนเยาว์ไม่เท่าเขา ยังเต่งตึงไม่เท่าเขา ยังมีกล้ามไม่เท่าเขา ยังกินคลีนไม่เท่าเขา อิตะชัง กลายเป็นมิติของความกดดันในชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียน ความสามารถ ข้าวของ แต่ยังรวมถึงความไม่พอใจในร่างกายของตัวเองด้วย ความเยาว์วัยและสุขภาพดี กลายเป็นสิ่งที่ทำมาอวดกันได้ เพราะมีอุปกรณ์วัดผลเป็นตัวเลข อ่อนกว่าอายุจริงเท่าไหร่ ไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ VO2 max เป็นยังไง เราไม่ได้แข่งกันเฉพาะผลสอบ โบนัส เงินเดือนอีกต่อไป เราจะแข่งกันว่าใครหายใจลึกกว่ากัน เรียกว่าแข่งกันแม่งทุกลมหายใจเลย แล้วเราจะไม่ป่วยทางจิตกันได้ไง กับบรรยากาศแข่งขันที่เร้าเราขนาดนี้ และทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ตอนนี้เติมเต็มคือ ไม่เคยสุขภาพดีพอและอ่อนเยาว์พอด้วย สิ่งเหล่านี้ต้องการเวลาและเงิน และคนที่ไม่มีทั้งเวลาและเงินก็หาสองสิ่งนี้ยากอยู่แล้ว แต่ก็ต้องการมีเพิ่ม เพราะแรงเร้าจากเทรนด์ที่บอกกับทุกคนว่า คุณต้องคาดหวังกับตัวเองมากกว่านั้น ดูเด็กอีก ตึงอีก เลือดดีอีก หายใจลึกอีก กล้ามแน่นอีก และถ้าอยากเป็นแบบนั้น คุณต้องลงทุนทั้งด้วยความพยายาม อุปกรณ์ เทคโนโลยี และเวลา เป็นเรื่องหนักหนาขึ้นอีกในประเทศที่ไม่มีสุขภาพดีในที่สาธารณะมากนัก แต่ละคนต้องจ่ายเพื่อมีสุขภาพดีจากกระเป๋าตังค์ตนเอง อาจมีสวนสาธารณะและวิธีดูแลตัวเองพื้นฐานทั่วไป แต่พอจับเข้ากับการตลาดและบริโภคนิยม มันจะดูไม่ทันสมัยและไม่ค่อยคูล เราจึงต้องจ่ายเพื่อความคูลอยู่ด้วย มีข้อวิพากษ์ว่าการลงทุนวิจัยกับ longevity เพื่อคิดผลิตภัณฑ์และบริการขายในหมู่คนมีตังค์นั้น มีคนได้ประโยชน์เพียงหยิบมือ แต่มันขายได้ทำกำไรดี งบอาจไปลงตรงนั้นเยอะ ขณะที่การลงทุนวิจัยเพื่อทำให้คนจำนวนมากในสังคมสุขภาพดีขึ้น กลับไม่เซ็กซี่เท่า โดยเฉพาะในสายตาคนทำธุรกิจ มาถึงวันนี้ ผมคิดว่า longevity ทั้งอายุยืน ความเยาว์วัย เรือนร่างดี กลายเป็นรถสปอร์ตในรูปแบบใหม่ เราสามารถอวดเรื่องเล่านี้กันด้วยความรู้สึกดีกับตนเอง ปฏิเสธไม่ได้ว่า บางทีก็อาจเผลอรู้สึกเหนือกว่าคนที่ค่าต่างๆของร่างกายไม่ดีเด่เท่าเรา ซึ่งที่จริงคนอีกจำนวนมากในสังคมไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์วัดค่าเหล่านี้ด้วยซ้ำไป เมื่อมันวัดผลได้ และมีตัวเลขชัดให้โชว์ เพื่อให้คนอื่นเห็นสุขภาพจึงไม่ใช่เรื่องภายในอีกต่อไป มันกลายเป็นของโชว์ในต่างจากนาฬิกายี่ห้อดัง แถมยังเจ๋งกว่า เพราะเป็นส่วนหนึ่งของฉันไปเลย พอเป็นแบบนี้เราจึงสนใจมันมากขึ้น เพราะมันแสดงสถานะบางอย่างของเรา รวมถึงคุณภาพชีวิต และอาจลึกไปถึงความพยายาม อดทนอดกลั้น มีวินัยต่างๆ ตามอีกด้วย ที่ทำให้เราดูมีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก ความกดดันจึงเกิดขึ้นเหมือนกับเรื่องอื่นๆ เพราะคนกลุ่มหนึ่งก็จะมีกิจกรรม longevity กันอย่างสนุกสนาน ดูเหมือนจะเยาว์วัยขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คนอีกกลุ่มหน้าเหี่ยวลงเรื่อยๆ จากความห่างชั้นทางโอกาสในชีวิต เพราะสุขภาพถูกทำให้เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่นโยบายสาธารณะเพื่อสร้างสภาพแวดล้อม ระบบ หรือนโยบายต่างๆ มาทำให้คนสุขภาพดีขึ้น เช่นทำให้คนเข้าถึงอาหารดีในราคาถูกลงเป็นต้น โลก longevity จึงเหมือนเป็นอีกจักรวาลที่มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่เขาเล่นกันอยู่ในนั้น ขณะที่มนุษย์โลกปุถุชน ก็เดินดม PM 2.5 สูดมลพิษบนถนนรถติด ซื้อของทอดกลับไปกินที่บ้านกันต่อไป คนที่อยู่ในฐานะเกือบเกือบกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ longevity อาจเห็นว่าพอเอื้อมได้ ก็ซื้ออุปกรณ์ ลงทุนกับกิจกรรม และใช้เทคโนโลยีสารพัดชนิดเพื่อเขย่งให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้น แต่ก็แลกกับการทำงานสายตัวแทบขาด แล้วเอามาจ่ายกับสิ่งเหล่านี้ อีกหน่อยเราไม่ต้องเหลือบมองยี่ห้อนาฬิกาที่ข้อมืออีกต่อไป แค่ดูความผ่องและความยาวของหน้าตาและผิวหนังก็พอจะรู้ฐานะและลำดับชั้นทางสังคม ซึ่งที่จริงเรื่องเนื้อตัวผิวพรรณก็มีการแบ่งแยกความต่างมานานแล้ว แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือ ในตอนนี้เราสามารถบอกความต่างเป็นตัวเลขกันได้เลยทีเดียว ด้วยอุปกรณ์วัดค่าต่างๆ ที่ทำให้เราวัดกันได้ว่า ใครเหนือกว่าใครเท่าไหร่ จึงดูเหมือน longevity ไม่ได้เป็นเรื่องสุขภาพเท่านั้น มันซ่อนความรู้สึกเหนือกว่าอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งผู้ที่สนใจเทรนด์นี้อาจไม่ได้ตั้งใจจะเหนือกว่าหรอกครับ แต่มันเคลือบทาอยู่ในนั้นเอง ปิดท้ายอีกครั้งว่า การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องดี ผมก็อยากสุขภาพดี และดูเด็กกว่าอายุจริง แต่พอเป็นภาพใหญ่ ผมว่ามีอะไรให้คิดเยอะเลยทีเดียว และบางทีมันก็เป็นเรื่องย้อนแย้งที่ความอยากสุขภาพดี กลับทำให้สุขภาพติดเราแย่ เมื่อมีคนสุขภาพดีกว่าเราในระดับที่เราเอื้อมไม่ถึง และต้องจ่ายเพื่อเขย่งให้สุขภาพดีเท่าเขา สุขภาพดีจึงกลายเป็นความหรูหราและภาระ ด้วยประการฉะนี้แล เห็นด้วยเห็นต่าง ลองแลกเปลี่ยนกันดูครับ